ที่เรียบร้อยมากอ่ะไม่ใช่คนวีดคนวีนคนวีนคนแรง เพราะฉันรู้จักเขามายี่สิบกว่าปีตั้งแต่สมัยเรียนมมมปลายอ่ะรู้จักเขาตั้งแต่เรียนมปลายอ่ะเธอคิดดูสิ ฉันเรียกเขาพี่แขกพี่แขกเขาเรียนมปลายก็เป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยมาก รู้จักกันตั้งแต่มปลาย เออ เขาใส่ชุดสีเขียวมหาวิทยาลัยจะมีชุดพละสีเขียวตอนนั้นน่ะเขาใส่เขาอยู่สีเขียวแล้วก็ใส่กางเกงวอร์มเขาก็เดินเป็นหัวโปกเรียบร้อยเขาเรียบร้อยมากเขาไม่วิดวินใครเลย เออ สวัสดีค่ะแล้วก็ ลานาก็เรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อยลานานี่เป็นครูมาก่อนเป็นอาจารย์นะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยหมดเลยพวกนี้เรียบร้อย ลานาออกจากครูเพื่อที่จะมาทำกับมาทำกับพี่วัดเขาเป็นคนเรียบร้อยมากทั้งสองคนเป็นคนเรียบร้อยมาก ลานาไม่เท่าไหร่แต่วิแขกกูวิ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 กูวิแขกมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยเออ ใครบอกฉันนะว่ามินไม่ใช่ ก่อนฉันจะไปเรียนนวมินทร์ฉันเรียนก่อแต้วมาก่อนจ้า <laughs> ฉันเรียนก่อแต้วจ้า <laughs> กูไม่น่าไปเรียนเลยนะว่ามิน <laughs> กูคิดในใจกูไม่น่าไปเรียนนวมินทร์เลย <laughs> ไม่ใช่โรงเรียนเขาไม่ดีนะเพื่อนเพื่อนดีหมดนะคะแต่มันไม่ใช่ <laughs> ทำไมอ่าเรียบร้อยทำไมด่าลืม ไม่รู้ ขอตอบว่าไม่รู้แล้วกัน แต่เขาสงสัย เพราะคุยกับแกแกเป็นคนเรียบร้อยแกแกจะไม่ค่อยนินทาใครแกจะคุยสัพเพเหระ ไม่ค่อยนินทาใคร ไวยทองก็ไม่ใช่ไวยทองแล้ว ไม่ใช่ไวยทองไม่ใช่ เด็กเกาะแต้วใช่ฉันอยู่เกาะแต้ว ฉันภูมิใจ บทบาทถูกต้องพี่ว่าเขาเล่นตามบท ไม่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 ว่าเขาเล่นตามบทมากกว่า ไม่แขกอยู่มานานแล้วพี่แขกอยู่มานานแล้ว ลูกๆแม่เขาซื้อ hairpiece กับแขกหมดแขกเขาจะขายเครื่องสำอางขาย hairpiece อยู่ในกองแล้วเราก็งงแล้วแขกไปยุ่งอะไรวะ ปกติแขกเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยเก็บตัวชุมพรฉันนั่งอยู่ในรถรถทัวร์กับแขกอะ นั่งคุยสเปเหระนั่งคุยเรื่องผัวเออไม่ไม่ไม่ลงไปยุ่งกับนางงามเลยนั่งคุยกันเรื่องผัวแล้วหัวเราะกันสองคน แล้วอยู่พี่ก็สลับร่างเป็นอะไรวะกูงงยายแขก หนูก็เคยเรียนเกาะแต้วใช่ไหมคะ แม่ก็เรียนเกาะแต้วเพื่อนแม่เนี่ยเกาะแต้วเต็มเลยแถว ออกไปตรงบ้านด่านน่ะเพื่อนแม่เต็มเลยลูก อืม โรงเรียนกีฬาเยอะเกาะแต้ว เกาะแต้วพิทยาสรร เดินไปไหนไม่มีใครกล้ายุ่งด้วยเพราะว่ากลัวโดนกระทืบ <laughs> เขากลัว ทุกโรงเรียนเขาจะกลัวก่อแต้วกันหมดเพราะว่าเด็กก่อแต้วจะร้ายแต่จริงๆเด็กก่อแต้วนิสัยดีนะนิสัยดีมาก นะคะ แม่พูดใต้ได้ไหมได้ก็คุยกับพี่แขกก็คุยกับตภาษาใต้กัน แล้วก็ มันไม่ใช่ character การวีนของพี่แขกพี่แขกไม่เคยวีนใครทั้งรู้จักมาเกือบยี่สิบยี่ไม่ใช่เกือบสิเกินยี่สิบปีอ่ะ ก่อแต้วเสร็จก็ เรียนนวมินทร์แล้วก็ไปเรียนยวค่ะไปสอบยวค่ะ เรียนยวค่ะเรียนยวสี่ห้าหกค่ะหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ เรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยตอนสี่ห้าหก ย้ายโรงเรียนบ่อยไหมคนเราสอบไม่ได้เนาะเราก็ไปสอบมหาวชิราวุธนะสมัยนั้นสอบไม่ได้อะ พอสอบไม่ได้ไปดูผลสอบตอนตีสตีตีสาม ไปดูผลสอบตอนตีสาม แล้วรู้จักนิวไหมนิวไหนล่ะเออ ไปดูผลสอบตอนตีสามแล้วก็ แล้วก็มาเสร็จปั๊บ มีคนหนึ่งเขาหล่อมากเขาเป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียนประจำจังหวัดสงขลาหล่อมากเขามาดูตอนตีสามพร้อมเราและสภาพกูตอนนั้นก็ไม่ได้เลย เราก็พยายามหาชื่อนามสกุลเรานะที่บอร์ดดูกันสองคน มีเขากับเรา กระเทยก็จินตนาการเนาะกระเทยก็เป็นสปิลเวนสตีลเวิร์กนะเป็นเจมส์คาเมรอนแล้วก็จินตนาการว่าเขาเป็นผัว แล้วพอเสร็จปั๊บ ก็อุ้ยหล่อจังเลยผิวขาวอมชมพูเพราะคุณพ่อเป็นอาจารย์ หล่อ หล่อ เราก็ดูแล้วมันไม่มีชื่อเรา ห้าร้อยกว่าคนไม่มีชื่อกูเลย <laughs> แล้วพอเสร็จปั๊บไอ้ไอ้ผู้ชายหล่อพูดไปรู้ไหม มันหันไปคุยกับพ่อมันบอกว่า เออ เอ่ออะไรนะ พ่อครับ ผมทำให้พ่อผิดหวัง แล้วก็ตกใจฮะดรัมเมเยอร์อันดับหนึ่งของจังหวัดสงขลาสอบไม่ได้เหรอ เรียนเก่งเนี่ยเขาได้ข่าวว่าเรียนเก่งแล้วพ่อก็เป็นนักวิชาการ สอบไม่ได้เหรอ ที่ผมทำได้พ่อแค่ที่สอง ผมสอบได้แค่ที่สองโอ้โห ค่ะ ค่ะ อุ้ยไม่มีรายชื่อกูยังไม่พูดเลย โอ้ยไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักไม่รู้จักใครทั้งสิ้นค่ะ บอกแล้วรู้จักเฉพาะคนดังค่ะ คนไม่ดังไม่คุยด้วยค่ะ นะคะแต่ในคลิปแม่แขกฟาดงวงฟาดงามาก นึกว่าเจ้าของเวที <laughs> มะนาวมาแล้วมะนาวโฟมหมดหรือยังลูก เจอ เอออ่ะ เรื่องหายเยอะ อะไรเรื่องหายเยอะมาก นะคะ นั่นแหละ แต่พี่แขกเขารู้สึกเขาจะเรียนมหาวชิราวุธเลย มหาวชิราวุธ เขาจะเป็นคนเรียบร้อย เขาเป็นคนเรียบร้อย เขามาอยู่กรุงเทพ เขามาอยู่กรุงเทพ ไม่แน่ใจว่าเรียนรามหรือเรียนอะไรอ่ะ แต่ก็เรียนเก่ง แล้วก็แต่งหญิง แล้วก็ลงประกวดทิฟฟานี่ เข้าท็อปสิบ แม่มีเงินหมื่นหนึ่งฉีดโบท็อกได้ไหมคะแม่คลินิกไหนเดอะไลท์คลินิก อิมไอโลตัสฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามไอ้นี่เลยมะนาว ฝั่งตรงข้าม เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสองขึ้นไปได้เลย แล้วบอกว่าแม่เต่าแนะนำมาหมื่นหนึ่ง แล้วฉีดได้ทั้งฉีดพลุนเลย อยากจะฉีดแล้วก็ฉีดไปเลยทำได้เยอะ แล้วปัจจุบันได้ข่าว ชายคนนั้นอีกไหมคะ ข่าวชายคนไหนวะ เขามีการจับฉลากเข้าเรียนไหมรุ่นพี่เต๋ามีกูจับไม่ได้ <laughs> จับไม่ได้ จับแล้วจับไม่ได้อ่ะ ดอคือใคร ดอก็คือน้องแลนเดีย ชื่อแลนเดีย แม่ในกลุ่มบอก อ๋อไม่ได้สนใจค่ะ ไม่ได้ใส่ใจน้องเขาเพราะว่า มันยุ่ง เราก็ไปมาสาย ต่างคนก็ต่าง มันต้องปลด iPad ไม่ได้มาใส่ใจอะไรใครทั้งสิ้นกันลูก เออ ต้อง iPad แล้วไหนจะแม่ตือก็นั่งติดกับแม่ แม่ตือก็นั่งติดกับแม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คุยกันเรื่องนางงาม เออ คุยกันเรื่องนางงาม ขอบพระคุณค่ะ น้องเกดนะคะ คุยกันเรื่องนางงาม แล้วก็ ปวดฉี่ก็วิ่งออกไปฉี่ แล้วก็ มันต้องกด iPad เพราะว่า Miss Universe Thailand คือว่า เขาจะมีเวลาให้ คนละ สิบห้า วิหรือ สามสิบ วิ ที่เราจะต้องกดคะแนนเลย ที่เราจะต้องกดคะแนนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีเวลามานั่งมองใครหรอกค่ะ ไม่มีเวลามานั่งมองใครทั้งสิ้น เพราะว่าโฟกัสที่นางงาม โฟกัสที่นางงามแล้วกดคะแนนโฟกัสนางงามแล้วกดคะแนน ไม่มีเวลาไปนั่งมองใคร ใครจะมาไหว้ใครจะไม่ได้ใส่ใจ วันนั้นคนเป็นร้อย มันไหว้ทั้งงานมันแล้วนะคะ เออไหว้ทั้งงานน้องเต้น้องเต้ให้ไปร้อยดอกเลยลูก เออโอ้สามสิบดอกเองลูกสาวแม่นะคะ เดอะไลท์คลินิกค่ะ พวกกระเทยกับดาราก็ฉีดเดอะไลท์กันหมดค่ะ เออ เชื่อแม่รักแม่ติดตามตั้งแต่สมัยเคเบิล มันไม่มันมันมันไม่มีเวลาจะมานั่งพี่หวัดดีมันไม่มีหรอกค่ะ ประเด็นคือนั่งเสร็จปั๊บเขาเอา iPad มาแจกเลยแจกแจกแจกแล้วเขาจะอธิบายอธิบายทีละคนว่ามันจะขึ้นประมาณกี่วิกี่วิกี่วิแล้วให้รีบกดให้รีบกดให้รีบกด แล้วพอเสร็จปั๊บมันจะกระชับเธอสังเกตไหมการประกวดของแม่ปุ้ยเขาจะกระชับพวะพวะพวะแล้วนางงามก็เดินออกมาพวะพวะพอโชว์มามันก็ดูโชว์แล้ว อ่ะน้องอะไรน้อง น้องน้องไอซ์น้องน้องเป็กน้องเป็กไม่ใช่น้องไอซ์ว่ะน้องเป็กผลิตโชคมาก็ดูเป็กสักพักก็นางงามก็เดินมาแล้วชุดว่ายน้ำก็ดุ้มดั้มดุ้มดั้มกระตรงกระแตมามันกดอย่างเดียวพอพอมันเบรกใส่ปั๊บก็คือวิ่งเข้าห้องน้ำตัวใครตัวมัน วิ่งเข้าห้องน้ำตัวใครตัวมันเพื่อที่จะต้องให้ทันในการกดคะแนน เพื่อที่จะให้ทันพลอยหวานเป็นไปตามที่แม่บอกไหมคะ ประมาณนั้นลูกนะคะ เออ ข้างหลังฉากจริงๆไหมแม่ทำไมอะไรวะงงแม่เคยติดตามการประกวดดัชชี่ไหมสมัยก่อนเคยลูกนานมากแล้ว ยี่สิบปีที่แล้วอะดัชชี่มันดังมากแล้วตอนหลังมันก็หายไปแล้ว แม่เชียร์สามแม่เชียร์ห้าคนนั่นแหละแม่เชียร์ทั้งห้าคน แม่เชียร์หมด แต่ก็บางคนเขาก็ล่วงไปที่แม่เชียร์ก็ล่วงไปก็มีไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกคน นะคะ เอ่อ นางปาดมีไหมคะแม่ ไหนว่าจะนอนแล้วแม่ เอาก็จะไปแก้อันนี้มาใหม่แล้วไง เอ เอส ก็สอนฉันแก้ไงก็เลยแก้ ไม่ยากค่ะก็เป็นไปตามที่เราคิด มาเมื่อคืนลำพูนใช่ ลำพูน มาเมื่อมันเบียดยากดูเพราะว่าตัวเต็งมันโอ้มันสวยชิบหายเลยตัวเต็งอ่ะ เออ การมงสามได้ไหมก็แม่บอกไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควรเชียร์ให้น้องวีนามาอีกรอบไหมแม่ ถ้าวีนามาปีหน้าก็ต้องเจอกับ เจอกับใครนะที่มาจากเซาท์แอฟริกา ถ้าวีนามาก็จะเจอกับนี่ไงชื่ออะไรนะ นครศรีธรรมราชอายุยี่สิบมาใหม่ทารีน่าใช่ถ้าวีนามาก็ต้องมาฟาดกับทารีน่าอีก แล้ววีนาต้องเปลี่ยน ลุคให้ดู ไม่เหมือนอันอันนี้มันต้องเปลี่ยนเลยนะไม่ให้คนจำภาพเดิม นะคะ ถ้าวีนาจะมาน่ะถ้าวีนาจะมาจะมาอีกช่วยหยุดไปก่อนไหมลูก หยุดไปก่อนไหมอ่ะ หรือมันจะมาเจอทารีน่าอีก เราจะไปเล่นหนังอินเดียน้องน้องสวยมากไปเล่นได้ พอแล้ววีนาแม่ทำไมเพจ The Light Clinic มีแม่ด้วยแม่เป็นพรีเซนเตอร์เหรอ แม่ก็เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ฉีดที่นั่นด้วยมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่สมัยเขาอยู่นู่นตรงวิภาวดีแม่ฉีดมาสิบกว่าปีแล้ว The Light Clinic เนี่ย เออ วีนาไปอินเดียอ๋อฮอ ชีจะไปไม่ใช่ฮอลลีวูดลูกบอลลีวูดเขาเรียกว่าบอลลีวูด นะคะอืม แล้วก็มาเจอแม่แขกอีกทีหนึ่งตอนที่เพื่อนเรียน เอ แบค แล้วก็แม่แขกก็มาที่ห้องแล้วก็มาเจอแม่แขกอีกทีหนึ่งก็ตอนที่แม่แขกมาทำงานกับพี่ณวัฒน์ นั่นแหละ ฉันก็เลยเอ๊ะแขกเป็นอะไรอ่ะมันไม่เหมือนแขกที่ฉันรู้จักอ่ะเออ นั่นแหละแล้วแม่ก็มานั่งดูไอ้ถ้าเขาให้เขาขายให้คนนี้ก็แสดงว่าเราไม่ได้จ่ายตังค์อะสิเออเพราะเขาไม่กล้าทำอะไรที่มันผิดสัญญาอย่างนี้หรอกมันถูกฟ้องได้ ปล่อยอีแขกไปค่ะมันไม่ได้ฉีดยา <laughs> ป้าตือตัวจริงน่ารักค่ะ นะคะ ไม่หรอก ไม่หรอกเขาคงจะมีใครบอกบทให้พูดแหละ เออมีคนบอกบทให้พูดมากกว่ามันไม่ควรไม่ควรไม่ควร อะไรปล่อยก็ต้องปล่อยไปอะไรวางก็ต้องวาง ลิขสิทธิ์นางงามมันคือสมบัติผัดกันชม สมัยก่อน Miss Thailand Universe ของใครเอาของแม่คุณแม่แดงหรือป้าแดงสุรางเปรมปรีหรือคุณแดง ถือกับคุณออนสองคน วันหนึ่งคุณแดงท่านก็ retire ออกมาไม่ได้ทำทีวีแล้ว พี่ปุ้ยก็ได้ไป ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงหมดลูก นะคะ ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงหมด สมบัติผัดกันชม นะคะ คุณแดงเป็นมาเป็นศตวรรษเลยค่ะทศวรรษเลยค่ะ ตั้งแต่นางสาวไทยพอนางสาวไทยก็มา Universe Thailand แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Thailand Universe อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะคะ อืมอานุพูดถูก น้องขวัญพูดถูก เออ นะคะ อืมแล้ว แล้วทำไมไม่นอนคะก็จะมาไลฟ์ทำไมมีอะไรเหรอบ้านฉันฉันก็จะไลฟ์ตรงไหนก็ได้จริงกับแม่ขนาดบีนีบีนี่ใช่อันนี้หนูพูดถูกบีนีบีนี่ ตั้งมานานแสนนานนะลูกเนาะบีนีบีนี่นะมิสอะไรมิสเตลไออะไร มิสอะไรคุณป้าสเตลล่าน่ะ ทุกวันนี้เหลืออะไรอ่ะ เมื่อก่อนมีทั้ง เมื่อก่อนมีทั้ง Universe ทั้ง World International คุณป้าสเตลล่าของบินิมินี่ จนเหลือแค่ Universe แล้วก็มีแกรนด์สแลมเข้ามาอีกก็คือ International รองหนึ่งไป International รองสองไป Supra รองสามไป Grand Globe ทุกวันนี้ก็ไปหมดแล้ว ก็เหลือแค่ International กับกับกับอะไรอะ Supra ก็ไปแล้วนี่ เออ มันไม่มีอะไรแน่นอนกับลูกสมบัติผัดกันชม บี ดี บี นี่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลย ไม่แน่ใจอ่ะ รุ่นนั้นแม่ไม่แน่ใจอ่ะ เรื่องคุณแดงถืออ่ะ แต่คุณแดงถือมายาวนานแล้วค่ะ นานมาก นานมากเลยค่ะ พี่ตี พี่ตีน่ารัก รอเชียร์สายสะพายไทยแลนด์ สายตาแม่ว่า แคทริโอนา แคทริโอนา วันนั้นแม่ให้เอกชัย ปีไหนล่ะ ประกวดอะไรล่ะ ที่ค้านสายตาที่สุด หนูให้แคท ก็แล้วแต่คนมองแต่แคทเขาก็สูง และเอกชัยก็เวเนก็มีหลายคนแล้ว พี่เต๋าทำทีวีพูมายี่สิบปีแล้วมั้ง ปีตุนสีค้าน อืม ตุนสีไม่ควรได้ เมษาค้านสายตาที่สุด มันแล้วแต่คนมองค่ะลูก บางคนก็มองว่าเมษาสวย พอเรามาดูใหม่เมษาสวย พอเรามาดูใหม่อะเมษาสวยแต่ลองไม่ได้เลย อะไรวะ พวกที่ขึ้นเครื่องเวียดนามหน่อยคืออะไรวะ ขึ้นเครื่องเวียดนามคืออะไรวะ คืออะไรอะ เมษาหน้าสดสวยมาก เมษาเขาตัวเมษาพอเรามันดูอีกครั้งหนึ่งอะเขาสวย แต่ลองเขาไม่รอด ลองทั้งหมดเขาไม่รอด อืม แล้วพูดถึงความสวยเราไม่ได้พูดถึงความช็อตไมค์ลูก มิสอินเตอร์ไหม ไม่ได้ไปของพี่กุ้งค่ะ รู้จักกันเหมือนกัน ไม่เอาไม่ถือไม่เอาปวดหัวเหนื่อย มันมันเหนื่อยลูก การทำนางงามเหนื่อยนะ ทำยังไงให้มีข่าว ทำยังไงให้ได้กระแส ทำยังไงให้ดัง นะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ Miss Earth ด้วยนะ Miss Earth Thailand ของแม่น้องอะนะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วย Miss Earth Thailand เขาตั้งใจมากนะ แกตั้งใจจริงๆ คือทีแรกอะนึกว่าแกแบบมาทำเล่นๆ ก็นั่งคุยกับแกที่ฟิลิปปินส์ แกอยากทำนางงามจริงๆ แกอยากทำนางงามจริงๆ แล้วก็ แล้วก็แกก็ตั้งใจที่จะทำด้วย แกก็เลยซื้อมาสิบปีเลย ต่อจากน้ำเพชร เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดกดเป็นกำลังใจใน Miss Earth Thailand ด้วยนะคะ เข้าไปดูสิกิจกรรมเขาดีหมดนะลูก กิจกรรมเขาดีนะ เราไม่ต้องไปดูเวทีใหญ่หรอก เราแค่เชียร์ในเวทีประเทศไทยเนี่ย Earth Thailand เขาจัดดี จัดดีจริงๆ แล้วก็ อยากให้นางงามสวยๆมากันเยอะๆ มันจะได้สนุก เนี่ยเขาบอกว่า Earth Thailand จัดดีกว่าเวใหญ่อีก ใช่ถูกต้อง จัดดีกว่าเวใหญ่ค่ะ กล้าพูด เวใหญ่ไม่มีอะไรเลย เวใหญ่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ฉากเวทีที่ใหญ่ที่จริงๆ ที่จัดที่โอกาดาฟิลิปปินส์ อันนั้นยอมรับว่าใหญ่จริง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น family นางงามมากันหมด นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด กด กดไลค์ให้นางงามเขาด้วยทุกๆคน น้องๆน่ารักทุกคนนะคะ น้องๆน่ารักทุกคน แล้วก็น้องๆไม่ไม่อิจฉากันสิบสองคน ไม่มีอิจฉา ที่นะมาในการเป็น อ่า character มันเป็นการแสดงลูกมันเป็นการแสดง เวใหญ่ดู สารคดีบ้างสงสารนางงามค่ะ เออ นะคะ แม่ปุ้ยซื้อมาไหม ฝากน้องออมสินมิสเอิร์ธด้วยนะคะทุกคนแม่ คณะกรรมการมิสไทยแลนด์เวิลด์ใช่ไหมคะ เขา พี่เป๊กกี้จะเขาติดพี่เป๊กกี้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาแม่ไปไปไปทำแต่ต้องดูก่อนลูกต้องดูก่อน อย่างแม่ปุ้ยเนี่ยกว่าจะได้นางสาวไทยไปนั่งเนี่ยแม่ก็ ผัดแล้วผัดเพราะแม่ติดถ่ายรายการ ว่ามันแม่ไปกันแต่แม่ ปุ้ยเขาตามดีเขาตามน้องๆ ที พี อาร์ เขาน่ารักเราไปเราก็แค่นั้นเราก็ไปถ้าไปแล้วไม่มีความสุขเราก็ไม่ไป นะคะมิสเอิร์ธด้วยนะจ๊ะน้องอะไรนะน้องผิงเหรอน้องพิงเหรออ๋อนี่ไงน้อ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 ง น้องโอน้องโออะไรวะน้องน้องโออะไรวะ น้องโอโอฟินาเล่ เด็กสวยน้องโอชุดว่ายน้ำสวยทุกคนเลยทีแรกนึกว่าหุ่นจะไม่ดีพอถอดชุดว่ายน้ำอ่ะโอ้โห หุ่นดีทุกคนเลยอ่ะ หุ่นดีทุกคน อืม เวไหนสนุกสุดปีนี้ พูดถึงแต่ละเวมันไม่เหมือนกัน แต่ละเวไม่เหมือนกัน ปีเนี้ย คือทุกปีอ่ะ อ่ะเราก็ต้องพูดตรงๆเนาะสนุกสุดก็ต้องแกรน เราพูดกันแบบตรงๆ แต่ปีเนี้ย Universe เขาคะแนนมาแบบตีเท่า เขามาช่วงไหนรู้ไหม Preliminary ที่เอากระแตอาสยามมามา เขามา แล้วเขาเท่า เขาเท่ากันเลยกับแกรนตอนเนี้ย แค่ว่านางงาม นางงามแต่ละเวทีบริบทไม่เหมือนกันนะ แกรนจะแซบพริกสิบเม็ด Universe จะเป็นอีกแบบหนึ่ง Thailand World ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันไม่เหมือนกัน แต่พูดถึงการจัดการการประกวด production สมัยก่อนแกรนกินรอบวง แกรนกินรอบวง แต่ตอนนี้ Universe พัฒนา Universe พัฒนา เขาพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น ไม่ได้อวยค่ะ พูดถึงความเป็นจริงค่ะ เราอย่าไปมองว่าเราไปอวยกัน เราพูดจากใจของเรา เขาพัฒนาขึ้น prelim กระแต ถ้าฉันไม่รู้ฉันนึกว่าวัน prelim ควรประกวดจริง Universe แพงแบบพริกสิบ แพงแบบเพชรสิบเม็ด หนูพูดถูกลูกไม่ผิด คำถามยาก คำถามยากมาก prelim นึกว่าประกวดจริงอะ คำถามยากมาก นลินน่ะเสียดายอะ เข้าใจเด็กเลยไม่โกรธไม่อะไรทั้งสิ้นเลยเพราะรู้ว่าคำถามยาก คำถามมันยาก ยากจริงๆ ใช่ production เขาดีขึ้นทุกปี ใช่ เขาดีขึ้นทุกปี ฝากไปกดติดตามเอิร์ธกันด้วยนะ อยากให้น้องลูกๆได้ดูเอิร์ธกันด้วย เอิร์ธสนุกลูก สนุก นัดมีเรียมาเป็นแขกรับเชิญนะ ร้องเพลง นลินสวย สวยสูง สวย นลินสวยมาก คำถามยาก ยากจริงๆ ยากจนไม่รู้จะเริ่มต้นตอบยังไงอ่ะ เข้าใจไหมลูก คำถามมันยากจนเราไม่รู้จะเริ่มต้นตอบยังไงอ่ะ แม่ไม่ได้อยู่ที่ไหน แม่ก็ยังเป็นนักข่าวทีวีพูลเหมือนเดิม นี่ถ้านารินไปอินเตอร์คอน โอ้ย คุณพัก มันไปเร็วมาก มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม แม่ดื่มกาแฟดำไหม ดื่มบ้างลูกนะคะ แต่มันมีกาแฟยี่ห้อหนึ่งอะ มิลลี่คอฟฟี่อะ ดื่มแล้วผอมเลยอะ เจ็ดวันผอมเลยอะ คำถามยาก มิลลี่คอฟฟี่ในช่องที่แม่ทำเคเบิลอะ อันนั้นน่ะของจริง เจ็ดวันผอมเลยแล้วไม่หิวอะไรเลยอะ งงไหมอะ กินกาแฟแก้วเดียวแล้วไม่หิวเลย มิลลี่คอฟฟี่อะ ในรายการเมาส์มันอะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อันนั้นของจริง ผอมจริง กูยอม ผอมจริง ผอมจริง สั่งได้ที่ไหนแม่ มันมีเบอร์ในเมาส์มันน่ะลูก มิลลี่คอฟฟี่อ่ะ หนูเข้าไปดูสิมันเป็นสปอนเซอร์อยู่อ่ะ อันเนี้ยผอมจริง ผอมจริง ใช่ มิลลี่คอฟฟี่ ผอมจริง ไม่โกหก รีบซื้อเดี๋ยวมันหมด ก็กิน กินตอนถ่ายรายการสิบโมงครึ่ง สี่โมงยังไม่หิวอ่ะ มีที่ไหนอ่ะ ไม่กินจุกกินจิกด้วยนะ มันอิ่ม มีที่ไหนอ่ะ มีที่ไหนอ่ะ กินสิบโมงครึ่งตอนถ่ายรายการ กินไปแค่ครึ่งแก้ว บ่ายสองไม่หิว บ่ายสามไม่หิว สี่โมงไม่หิว อุ้ย สองร้อยกว่าบาท ถูก เขาจัดโปร สี่ร้อยกว่าบาท ถูก ให้เยอะด้วย เขาจัดโปรถูก ถูกมาก ถูก แล้วก็ สี่โมงยังไม่หิวอ่ะ มันอิ่ม รู้จักคำว่าอิ่มไหมลูก พอเราอิ่มเราก็จะไม่เอาอะไรเข้าปาก เข้าใจไหม นะคะ ชื่อแบรนด์อะไร มิลลี่ มิลลี่คอฟฟี่ สุราษฎร์สวยค่ะ ไม่หิว ไม่หิว อันนี้แม่พูดตรงๆ ไม่หิว ตั้งบนโต๊ะเปล่าแม่ใช่